ตอนนี้อาเธอร์อยู่ที่แก่งส้มแมว
เอาว่า ไปเล่นน้ำกันไหม
อ่ะไปต้องไปเดินไปดูก่อนครับ
เก่ง
แก่ง ตอนนี้อาเธอร์ก็อยู่ที่ แก่งส้มแมว
แก่งชุ่มหมา
<laughs>
แก่งชุ่มแมว
แกงส้มแมว
แกงส้มเหรอลูกอร่อยอะสิ
เก่ง
พ่อ เราจะข้ามไปได้เหรอตรงนั้นน่ะ เห็นไหม
ออก
เราจะข้ามไปได้เหรอ ตก โอ้ย ไหนหันมายิ้มหวานเถอะ ยิ้มหวานแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาเธอร์ บ๊ายบายแล้ว
เธอเจอกับดักไง
อุ้ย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 โดน โดนแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย แม่จะรอดไปได้ไหมเนี่ย แม่จะข้ามไปได้ไหม
ข้าวได้แล้วหมู
อืม
จับดัก
อืม
โอ้ดึงดึง ผมโดดไป
อืม
เดินเดิน
อืม โอ้อาเธอร์จะ ผ่านมาได้ไหมเนี่ย
โอ้
ได้
ง่าย
โอ้โห
ไหวอยู่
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 โอ้โห
ตรงข้ามล่างแล้วเนี่ย
โอ้โห สไลด์ลงมาเลยเหรอ
ข้ามอ่ะ
อาเธอร์นู่น พีคอกมันไปดูนี่
ไก่ เค เอฟ ซี อยู่
<laughs>
จะว่ายได้หรือเปล่าเนี่ย
ไปดูนี่เลย ไปดูดูอาเธอร์ไปลุยเลย ไปดู พาแม่ไปดูพีคอกหน่อยเร็ว ใช่อาเธอร์ เดี๋ยวแม่ขอไปดูพีคอกวนคนเลยน้อง เขามาหาอาเธอร์แล้ว พีคอก
โอ้ยผีเสื้อ
เห็นแล้วเห็นเห็นขนพีคอกข้างหลังปะ ขนของพีคอกข้างหลังสวยมากเลยที่เป็นลูกตาเต็ม
คุณ
เหมือนลูกตาเลย
คุณพ่อจะไปขโมยอาเธอร์
นั่น อ่า
นี่คุณพ่อขนตรงนี้สวยมาก โหอาเธอร์จะข้ามสะพานแล้วเหรอ โอ้โห ดูสิ ผีเสื้อเต็มเลย อ่ะนั่ง นั่งลงเลย อ่ะ sit down เลย พ่อเดี๋ยวขอ sit นี่อาเธอร์กำลังผ่าน เขาเรียกอะไรเนี่ย ว้าว โอ้ อาเธอร์นี่ตัวอะไรเนี่ย อืม ขอโทษนะครับ โอ้ โอ้ อาเธอร์จะไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้ไหม
กับดัก
โน่นไปฝั่งนู้น
อืมอุ้ย
ระวังหงายท้องนะ
ระวังหงายท้องนะ มันเป็นหนูเจอกับดัก
โอ้ยเธอได้ได้ไหมเนี่ย
กับดัก กับดักนี่ไงกับดัก
เห็นไหมล่ะ มีกับดักอยู่เห็นเปล่า
อืม
กับดักเราอาจจะโดน
ไประวังมันพลิกได้นะ
นู่นนู่นอาเธอร์จะโดนกระแสน้ำพัดไปทางนู้นแล้ว
ใช่มันโดนกระแสน้ำพัดไปแล้ว
โอ้โห
ทำไมน้ำยังน้อยอยู่
มั้ง ตรงนี้เล่นได้หรือมั้ง ถอดรองเท้าเล่นหรือไหม
ระวังระวังมันมดนะเป็นแอน
ไม่ได้
นี่ไง
อืมอาเธอร์
ได้นกอะไรอ่ะ
เบิร์ด
ได้นกมา
ไปตรงนู้นได้ป่ะ
ไปได้แต่ต้องระวังมดนะคอยดูที่พื้นเนี่ยตลอด ดูที่พื้นตลอดนะพ่อดูคอยดู
ได้หรอ
เห็นไหม ใช่มันคือกับดัก
ได้หรอ
มีแค่นี้อะมั้งหรือว่ามีข้างบนอีก
เออน่าจะหมดแล้ว มันก็คงไปเรื่อยๆแต่ถ้าทางแบบเหมือน เริ่มจะแบบว่า
เราไปไหวไหม
ระวังด้วย
ไปไหนอ่ะ
เล่นอะไรได้ เออเล่นไม่ได้
น้ำมันตื้นมากเลยนะน้องมันกล้ากระโดดกันได้ไง
แม่เธอเราไม่ได้เอาชุดมาใช่ไหม
ครับเล่น
ได้โดนหินเหรอ
ถ่ายวิดีโอไว้นะ ระวังเสื้อแก ไป
สองสองเดี๋ยวแม่เปียก
ดูหน้ามัน
คราวที่แล้วก็อย่างเงี้ยมาเขาปล่อยแล้วก็ไปเลยไปเล่นไอ้สามชั้นอ่ะเก้าชั้นอะไร
เหรอ
ไม่ไปนะ
ระวังล้มนะลูกมองไม่เห็นทางนะระวังเตะหินด้วย หรือปากสั่นแล้ว หัวยัง แมงปอเพิ่มมานี่นะ มาใกล้ๆ ระวังหินนะ
ถ่ายถ่ายได้กดถ่ายแล้วเปล่า
กดอัดวิดีโอไว้เลยเนี่ย เอามามามาเรื่อยๆเดินมาเองเลย เดินมาเองเลย ไปได้ไหมไปได้ไหม น้องเก่งอ่ะน้องพ่อยังไม่จับเลยนะน้องอยู่นะ อะไรอ่ะเอาเธออาหารมาให้ดูหน่อยดิ เล่นอะไรอ่ะ
อะไรอยู่กลมๆอ่ะ
หนอนเนาะ
พาหนุ่มหนุ่มกาญจนบุรีมาเลย
เป็นหนอนว่าหนอนอยู่ในใบไม้ว่ะ ระวังหล่นนะล้มนะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไม่เอาอ่ะทางนู้นเลยลูก
เฮ้ยปากสั่นเครื่องติดแล้ว
เป็นไง
ฟินมากดูจากหน้า
หน้าหลือหน้า
ดูจากหน้าแล้ว เออ ไม่เอาแบบตุ่มแรง เดี๋ยวแม่เปียก แม่เปียก
อาเธออย่าปล่อยอย่าปล่อย
อย่าปล่อยนะ จับไว้นะ ปล่อยไปกับน้ำเลยนะ
ใครมาพันลำไม้
ฮะ
ไม่รู้ว่าใครมาพันไว้
พันลำ เฮ้ย อย่า อย่าโดดนะอย่าโดดนะ
อาเธอร์ไม่ได้นะเจ็บนะลูก
ค่อยๆคานไป ค่อยๆลงไปค่อยๆเอามือจับไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปากเลย
โอ้ย สั่น สั่น เครื่องติดแล้ว
เราน้ำต่ำ
ฮะ เอาอะไร
เราต้องไปได้แล้วนะปู่กับย่ารอ
ใช่ ปู่กับย่ารอแล้ว ปู่กับย่าเขาเดินมาก่อนตั้งนานแล้ว อาเธอร์ไม่ตื่น
อาเธอร์หลับไง
ดูหน้าดิ หน้าโคตรหลือเลย เฮ้ย หัวเกือบหม่ง
เขาเด็ก ไปยังพ่อเหรอคะ
ไป
พ่อเก็บของ
ไป bye bye ก่อน มา bye bye ก่อน มาบอก bye bye ก่อน เธอเลิกแล้ว มาเดินมานี่
บ๊ายบายครับ
เดินมา
บ๊ายบายครับแล้วพบกันใหม่ครับ
bye bye
อ่ะบ๊ายบายครับก่อน บ๊ายบายครับแล้วพบกันใหม่ครับ ไม่ไหวแล้วลูก
มันไม่มีสมาธิทำอะไรแล้ว มันคิดอะไรไม่ออก
ไป
มันหนาว